อุ้ย อุ้ยเชี่ยที่กูต้องขึ้นไปหามันอีกใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮียเปิดประตูให้กูอีกอุ้ยเฮีย อะไรอุ้ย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 สัตว์ อุ้ยเฮียมาวันนี้เราอยู่กับเกมผีไทยกันอีกแล้วชื่อน้อง ARAYA หรือเปล่าเนี่ยเกมผีที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างยาวน่าจะยาวนะครับ อันนี้คือ ลงไปซื้อน้ำนะเดี๋ยวมาใครไปซื้อน้ำอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยใครร้องไห้อ่ะ เฮ้ย ในห้องน้ำเหรอ อันนี้คือ หนุ่มก่อโศกนาฏกรรมฆ่าโหด5 ศพ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยประตูปิดไอ้สัส เฮ้ย หายแล้วกู เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงจะเข้าทำ เฮ้ยมันอยู่ข้างบนเมื่อกี้ โอ้ยมึงจะเข้าหา มึงเหรอ เออมันเข้ามาหาผมว่ะมันออกไปแล้วว่ะ เฮ้ย เหี้ยเปิดมากูว่าหลอนเลย เฮ้ย เฮ้ยมีจดหมายว่ะโอ้กูกลัวมันออกมา อะไรอ่ะ ซองจดหมายว่างเปล่าอุ้ยเหี้ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เมื่อกี้ไม่มีนี่
ขโมยศพนะคะที่เราได้พูดกันไปตั้งแต่ต้นรายการมันแปลก
เฮ้ยแก๊งขโมยศพ เฮ้ยดูข่าวก่อน
แต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะเป็น
แปลกนะ
อ่าฮะ
เหตุการณ์ที่คนร้ายนั้นขโมยศพในพื้น
อุ้ยเหี้ย ผ่านเมื่อกี้กูยังตกใจอยู่เลย เฮ้ย เฮ้ยไปดิเหี้ยกูยังเตรียมวิ่งเลยมา
พวกแก
มา มา
พวกแก
มา มึงมาดิไอสัตว์มึงมา เฮ้ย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 เหี้ยมาแล้ว อี เปิดวิ่ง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 อีเปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ยมันมาโอ้โหข้างหน้าอีกเหี้ย อีเปิดดิ อีเหี้ยชิบหายแล้ว อย่า อย่าจ้าอย่ามาหลอกพี่จ้า อุ้ย โอ้
นี่มันศาลอะไรเนี่ย
นี่มันศาลอะไรเนี่ยมึงก็ดูสิอุ้ย เฮ้ยตุ๊กแก เฮ้ย อันแน่อันแน่ ยืนรอกูเลยใช่ไหม ARAYA
ARAYA หรือเปล่า
ARAYA หรือเปล่า
ARAYA เดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปไหน
ไปไหน
เอ้ย
เดี๋ยวก่อนอารยา
อุ้ย เดี๋ยวก่อน ARAYA เฮ้ยมีอะไรข้างในนั้นอะวิบวับวิบวับอยู่เลย
มาริสา
มาริสาเฮียเพื่อนเรียกว่าเฮ้ยว่าไงจะเพื่อนจ๋า
ฆ่าให้หมด
เฮียอะไรเนี่ย
ให้มึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอบสิสัตว์ ไปไปเฮ้ยเฮ้ยมันมาเฮ้ยไปทางไหนอะเอ้าเฮียล็อกไปทางนี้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 ห้องน้ำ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 ปีนปีนกด E ปีนปีนแล้วไงปีนแล้วปีนแล้วเฮ้ยโอ้ โอ้ยเฮียเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮียเอาทางตัน ลิฟต์มาแล้วว่ะ ขึ้นลิฟต์เหรอ นี่กูต้องขึ้นไปหามันอีกใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮียไอ้สัตว์โอ้โห เฮ้ยหายไปกับตากูเลยเว้ย เปิดประตูให้กูอีกอุ้ยเฮียสวัสดีจ้าสัตว์ตกใจหมดเลย เฮ้ย เอ้ยพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยมันหัวเราะป่ะเอาไงวะฮะ อุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยพี่ขอโทษขอโทษขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษหนูพี่ขอโทษพี่ขอโทษโอ้ยขอโทษจ้าขอโทษจ้าขอโทษจ้าอีตุ๊กตาเด็กน้อยไม่ใช่
ขอนำเสนอชุดมีดอเนกประสงค์ชุดมีดที่มีความหลากหลาย
เฮ้ย
มาพร้อมประสิทธิภาพการทำงาน หั่น
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย โอ้โหมีการหมุนหน้าด้วย อะไรอุ้ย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 สัตว์ ไอสัตว์เอ้ยที่ไหนเนี่ยทีเนี้ยเฮ้ย หัวเราะอีกแล้ว ไอเด็กบ้า มึงอยู่ไหน ไล่ตามเด็กหญิงมาดิมาดิไปไหนจ้ะหนูมึงพากูวิ่งวิ่งไล่จับเหรอวะว่าไงจ๊ะเอาเครื่องบินไปด้วยเหรอจ๊ะอ๋อได้จ้ะ อ้าว คืออะไรวะอุ้ยเหี้ย ทะลุประตูอีก แล้ว อุ้ย คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย กูมาอยู่ที่ไหนเนี่ย ตามมาเลยค่ะเอ้ยเฮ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 ้ย ตามมาเลย อ้าว เฮ้ยห้องอะไรวะเนี่ย กะโหลกมนุษย์ขนาดเล็กที่มีสภาพอุ้ย เป็นไรคะ ร้องไห้ทำไมอ่ะ ก็ตามมาอยู่นี่ไง โอ้ไม่ต้องร้องนะอุ้ย อยู่ไหนจ๊ะอลิสา ลูกพ่อ อุ้ย นี่ไงอลิสา อุ้ย ใครวะ
มึงอีกแล้วเหรอไอ้ราม
ว่าไง
มึงมาเสือกอะไร
กูไม่ได้เสือกเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยมันตามมาเฮ้ย เออกูออกอยู่นี่ไงกูออกอยู่ กูรู้แล้วเฮ้ยเหี้ยกูออกอยู่นี่ไง เฮ้ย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 เหี้ย กูตายเลย